สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุภูทุกคนครับ วันนี้อยู่กับสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมวันนี้พาทีมงานมา ขนของครับผม ครับพาทีมงานขนของครับ เพื่อจะกลับบ้านแสงทองฟินแลนด์ครับบอสแพ้ว โทรสั่งมาบอกว่า ให้เขาวันพักด่วนพรุ่งนี้ครับ เพื่อทำการซ้อมครับ เพราะว่าเราเดี๋ยวไปขนของขน แป้นขนเด็กขนหยังออกมาจากบ้าน แสงทองฟินแลนด์เพื่อไป งานครับก็เลยจะขนกลับบ้านนี้ครับครับกำลังให้ทีมงานขนกลับนะครับ อาจารย์แม็ก
วัดอยู่วันเนี่ย
เบิดดีบ่อันเบิดนะครับเด้อ นี่ครับมาตกขน สิ่งของหลายๆนี่ครับอาจารย์เต๋าก็เตรียมไฟ งวดนี้อาจารย์เต๋าเอาไฟไปอีกครับเอาบีมแขวนไปอีกครับ4ตัวครับ เพราะว่าต้องสร้างความอลังการ ไฟกับสร้างมาใหม่นะครับแต่ว่าท่านหอดบ่ โอ้ยังท่านหอดอยู่ครับงวดหน้าพุ่นนะว่าสันไฟใหม่
ไป สามมือสามมือ
3 วันเนาะเออพอดีงวดหน้าได้สดงวดหน้าครับนี่ครับพาทีมงานเรา ขนของ มานี่เอ้าสิเปิด ไปแล้วอยู่บ่ นะครับพาทีมงานขนของครับ อาจารย์ดีดีใจนะครับสิได้กลับบ้านพักแสงทองฟินแลนด์แล้ว ครับฝากกันตื่นเต้นครับ โดนแล้วบ่ได้ ไปบ้านพักครับ ยิ้มแย้มแจ่มใส ว่าสิได้กลับบ้านพักอาจารย์ดีแห้งดีใจครับ ปกติพระบรมาได้ครับนี่คันบ่มีงานนี่เรานอนอยู่พุ่นครับวันนี้เราสงสัยสินอนอยู่พุ่นครับ เจ้าสิคำนะทีมงานเฮามื้อเฮาจังบ่ได้ขนครับมื้อกับตื่นเช้ามากก็กินข้าวกินน้ำกินปลา แล้วก็เดินออกเดินทาง
แล้วหลังเนี่ยแล้วถอยมานี่เด้อ
ฮะ
ถอยหลังเนี่ยแล้วถอยมาใกล้ๆกัน
ได้ครับเดี๋ยว
เงินมัน100พอดีหมดละ มันปัดยอดมันแบบ100 บาทหนึงก็60บาทสิ มันเอาพอ ก็เลยบ่ได้แต่ก็เรียกมาได้บ่
แล้วเราบอกขั้นนี้ครับ นี่แหละครับขนมาแล้วก็ขนกลับบาทนี่
เพียงบางเพียงกะ
เจ้าทีมงานเราครับมาได้เลย นะครับขนไปกับขนกลับ มันขนไปออกงานแต่สิขนกลับบ้านพักที่เราครับ เพื่อเอาไป ตั้งเวทีทำการแสดงไลฟ์สดวันที่26นี่ครับ ฮะ อย่าง ทางสวนเสสิไปอยู่ได้สิไปงานอยู่ ครับทีมงานเขาก็ เจ้าว่าสั่นอาจารย์ดีวะ ดีใจหลายสิได้กลับบ้านเนี่ยอาจารย์ดีวะ โอ้กินฮอดยังกินฮอดแดนเซอร์บ่ ฮะ กินฮอดกระเทยโอ้กินฮอดน้องนางกินฮอดแดนเซอร์วะเนี่ย เอาออกได้หรอวะแม็กเด้อเอา ข้อมาก่อนบ่ นี่อาจารย์ขาวเพิ่นบ่ได้มาซอยครับเพิ่นบ่สบายว่าซั่น เป็นหยังบุเป็นงุ่มหอยมาบ่จัก อากาศมันหนาวบ่สบายว่าซั่น
เอาลงอยู่วะ
อันตะแป้นก็สิบ่ได้อยู่เนาะ ครับแป้น14แผ่น
มาที่เราหากันเลย
เอาตัวนี้เนอะเอา ที่เนอะเก็บสเปรย์ไว้เนอะ เอ้าเอาตัวสีสเปรย์ได้ เลยเนี้ยมึงบริหารเนาะ
เอาไปรถเฮา สถานการณ์แต่พอได้ไปตากแดดไว้คือก็
หางแบบเลยดิ
ครับ
แล้วก็ต้องขางนะนี่
โอ้ยใหญ่เลย
ปกติก็สิค้นมือพุ่นน่ะพุ่นนี่ตื่นเต้นมาสั่นสิได้กลับ
เอาอยู่นี่กี่ไรนี่
เอาไปรถเพราะได้ไปตากแดด ดีครับมันดีอยู่มันดีอยู่
เดี๋ยวเดียว
ครับ ต้องเลือกกับแผ่นดีๆได้ นั่นเสือ เรียบรู้ได้
พันลายตลอดยิ่งรถแห่งไหว
ผมก็สิไปซอยเขาก่อนนะครับแต่ว่าขอถ่ายคลิปจัก10 นาทีก่อน เด้ออาจารย์ดีเด้อ ขอถ่ายคลิปแล้วก็จะไปขนซอยดอกเด้อพอดี พอดีแล้วนี่นะ10 นาทีแล้วพอดีเลย
เดียวเนี่ยโซ่คนเดียวเลย
โอ้ มาเลี้ยงนี่มั้ยหาไหน
นี่แหละ
พี่ว่าสิมาซอยอยู่กับข้าวหลานอยู่ครับ
ข้าวหลานครับ
ข้าวหลานปกติมันซอยประจำนะลูกพี่ขนซอย
แม่นครับผมซอยตลอดเลยครับ ได้หน่อยก็ซอยเบิ้งครับผม น้องก็หอมนี่น้องก็หอมเลยนก
ครับ อันนี้ครับ
ของอาเฮียจัง เป็นสาวแล้วเห็นไหมนี่
ครับลูกสาว
ต้องแก่น้อยนี่
เฮียสินจัง
มีอาจารย์จอดมา อาจารย์จอดมาอุปกรณ์ไปทำกลอง
อาจารย์จอดทวีคุณ
เจมาพาใจลง ดิมดิมดำดำปะดำปะดำ ดำปะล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 ำ
อันนี้มันเป็นลูกติดพ่อครับนี่อันนี้ร้านติดปู ร้านติดปูไว้
เบิดปุ้ยนี่
ครับ
เป็นอะไรเรียกใครนี่ ใครนี่ เขาจะเรียกป๊าป๊า ตื่นเช้ามาเขาก็เรียกหาป๊าป๊า เมียผมเหมือนกันครับเขาเกิดหาเหมือนกันหาป๊าป๊าบอกแม่บักหมาแล้วมา
จ่าเฮาอาจารย์แม็กเข้า
ทำกลมกลมไอ้ที่บ่เสียบแต่บักเขียบมันคือน้อยนา
คำมาเด้อ โอ้ขาดคู่ขาอาจารย์ขาวไปเนาะอาจารย์แม็ก ไปคลิปโอ้ยพ่อสั้นพ่อ10 นาทีนี่พอดีแล้วพอดีเลยจ้องไปขนน้ำเลยนะจะแผ่นเด้อ โอ้ยยังไฟอยู่หรอกเนาะยังขนไฟอยู่ใกล้แล้วใกล้แล้ว7 นาทีแล้ว คือเป็นแค่อย่างมากคือเป็นส่งเจ็บแอลแท้อาจารย์แม็ก เป็นอย่างมากคือส่งเจ็บแอลแท้ ครับทีมงานเฮาก็เจ้าครับมันสิค่ำแล้วว่าสั่น มื้อเช้ามาพ่อได้ไปโหลดนะครับบ่ต้องไปขนให้มันยาก ถ้าสิตื่นมาถ้าสิไปเอิ้นกันอีกโอ้ย
เอ้ยถามถามถาม
มาขนของให้แล้วครับแล้วโอ้ยเมื่อยเมื่อยอยู่เพิ่นว่า คันว่าไปงานนี่มาแต่เด็กพุ่นครับมาแต่6 โมงเช้าพุ่น
โมงไงยังโมง ยังโมงครับ
พอมาถามมาจักโมงพุ่นหมอเอิ้นมาขนของซอยนี่โอ้ย
ไปจังโมงครับ
ฮอดไว้แพงว่ะ
ไปจังม่วงครับ
ยังไงยังไง
อย่าตะบ่ทันน่ะ
ปุ๊กนี่นะปุ๊กนี่นะ
เอิ้นมาขนของข่อยบ่ว่างเด้อบ่บ่ได้หรอ ครับ
เออมีแน่ๆ
จะมีอยู่ <laughs> จ้าเอิ้นมาขนของเตรียมไปงานนี่โอ้ยบ่ว่างเด้อครับเด้อว่าซั่น
ของหนักของ
เอาหาคนกันอยู่
แต่พอไปงานมื้อเช้านี่มาแตะเลิกครับ
รู้กันอยู่
นี่ครับพากันขนไว้เพราะว่ามื้อเช้าเฮาก็ ข้าวกินน้ำแล้วเฮาก็ไปเด้
นี่ ตอนนี้นะตอนนี้นะ ถอยมาอีกน้อยนึงก็ได้เสียวบีมอยู่
อาบีมโอ้เอาไฟไปเสริมมึงบ่ โอ้เอาไป
ผมออกเลยเลย ขอบคุณหลายๆครับ
มาบ่หมอ
คล้ายๆว่าไฟมันบ่สาดแล่นไปแล่นมามันหอดลงหอดลง นั่นบ่ ใช่ตัวอะไร บ่ได้มันคล้ายๆได้มันบ่สาด ไอ้หมูกลับก็ได้ครับขอบคุณหลาย ไปหมดขึ้นปั้น
มันบ่เฮียบ่
หามกูหามบ่ หามไปโหลดนี่มากินขนาดอีกหลังนี่
ปวดแขน
มีอะไรมา
เอาพ่อได้บ่โอ้ย
ต้องพรบ่ ว่าเนี่ย
ลูกต้องสู้ปวดแขนตัว
30,000อยู่แล้ว
เอาเนี่ย แต่มันต้องสูง
กำนัน โอ้
ไถหน้าตาปวดตัวหามเลย
นี่ครับรอบโกดังเฮากะ ช่วงนี้บ่มีงานครับรถจอดเต็มคือเก่าครับ งานไม่มี
เป็นเลี้ยง
บ่มีงานก็จอด อันนี้ขั้นนี้ออกไปงานมาเมื่อคืนนี่ครับเพิ่นกะล่างครับโซเฟอร์ มีความรับผิดชอบก็คือล้างรถครับมาแต่งาน
โอ้ยบอกว่าเฮ้ยแค่เขาโหลดนะที่ลง
นะครับ งานสิไปงานกับโคนออกมานี่นะครับ บัดนี้ยามนั้นก็สิค้นกลับบัดนี้มันก็เลยเลือกของกลับครับ
ตุลาบ่
สู่ห้องทีมงานเดี๋ยวสีเลี้ยงครับมาเลี้ยง เลี้ยงหยัง เลี้ยงขนมห่อนพุทธกรครับ นะครับอาจารย์น็อตก็มาซอยครับอาจารย์น็อต
บ่อยเนี่ย
ที่ได้รับมือมิกคุณเลยครับอาจารย์น็อตนี่ครับ
จิกอยู่
มัน
เนี่ยเวลาหมา
ต่ำเลยนี่มันไม่สูง มันสูงอันนี้
ร้านติดปู
เจ้าของ ธุรกิจเลยครับ
นี่ครับแม่นบ่เจ้าของอนาคตต่อไปครับนี่ครับ
อนาคตครับ
ของสายันเศร้า
เพิ่นกำลังเบิ่งแย่งมาแต่น้อยครับ แต่น้อยนี่มักเบิ่งอยู่แต่ว่าแต่ใหญ่มาจะเห็นเงินเขา
แต่ใส่หัวก่อนนะ
เดี๋ยวอาจารย์จอดไปนะครับ บ๊ายบายเลย
อาจารย์จอด คนว่าอาจารย์แม่ครบหรือบ่ คนไป คนหรือบ่คนหรือบ่
เก่าแพงเก่าแพงเพราะว่า
บ่ถ่ายคลิปครบนาทีหรือบ่สิเป็นยกได้ยกซอยบ่ ครบแล้วบ่ครบ10นาทีหรือบ่ว่าซั่นสิ
ใต้ใต้ใต้
มาซอยแหน่
ใต้
ถ่ายแตะคลิปหลายบ่สิว่าอีกเลย เอาครับขอบคุณทุกคนนะครับเด้อที่รับชมคลิปนี้ครับคลิปนี้คงเอาไว้ซ้ำนี้ครับไปขนของใส่เขากันครับสวัสดีครับ